ผมปออัธพลอินทจักรครับนักกีฬาของทีม Kailas Thailand นะครับซึ่งตอนนี้ผมประสบกับปัญหาที่มีอาการเหนื่อยล้าเมื่อยล้าแล้วก็นอนไม่หลับซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการซ้อมและการแข่งขันของผมมากครับในพักหลังๆมานี่ซึ่งทางทีม Kailas Thailand เองก็ได้ทราบถึงปัญหาของผมก็ได้ติดต่อทางคุณหมอและโรงพยาบาลสมิติเวชให้ผมเข้ามาตรวจร่างกายเพื่อให้ทราบถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
มาคุยกันถึงเรื่องของเอ่อเคสของน้องปอนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาวิ่งเทรลผมเห็นแล้วว่าในช่วง สองถึงสาม ครั้งหลังเนี่ยน้องปอมีปัญหาเรื่องของการแข่งขันไม่จบหรือ ดี เอ็น เอฟ นะครับทั้งทั้งที่ฝึกซ้อมทุกอย่างเนี่ย performance ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในขั้นดีมากบางทีวิ่งไปครึ่งทางอาจจะเกิดปัญหาเรื่องเออหมดแรงวิ่งไม่ไหวหรือว่าช็อตไปดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีเนี้ยทางทีมงานของน้องปอเนี่ยก็ได้ติดต่อผมมาว่าเอ้ยถ้าลักษณะแบบเนี้ยเราสามารถมาดูได้ไหมว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรเราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยลดประสิทธิภาพในการแข่งขันในการวิ่งลงแล้วเราจะสามารถช่วยเขาได้ไหมนะครับ
ก็วันนี้นักกีฬาก็ได้มาตรวจ test ตัว วี โอ ทู Max นะครับ ก็จะเป็นการตรวจในการหาความฟิตของร่างกายนะครับ แล้วก็กรองโรคหัวใจต่างๆนะครับ ว่าเรามีโรคหัวใจอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยในฝั่งของคลื่นหัวใจเราก็สามารถดูได้ว่านักกีฬาเนี่ยที่มาซ้อมกีฬามานานๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหัวใจโตหรือหัวใจหนาหรือเปล่า โดยเฉพาะนักกีฬาที่วิ่งเทรลนะครับ ซ้อมกีฬามากกว่า สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยเราต้องดูดีๆ นอกจากนี้ก็หาความเสี่ยงของโรคหัวใจต่างๆ ที่อันตรายขณะออกกำลังกายได้ เช่นหัวใจขาดเลือดฉับพลัน หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะฉับพลัน เราก็สามารถคัดกรองได้
จากปัญหาของคนไข้เนี่ยค่ะมีในเรื่องของภาวะที่อ่อนล้าอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเกิดขึ้นโดยปกติอะค่ะถ้าคนไข้มีสภาวะแบบนี้ทางเราเนี่ยค่ะจะต้องมีการประเมินดูในเรื่องของระดับของฮอร์โมนเมื่อมันมีฮอร์โมนตัวไหนหากมีการพร่องลงไม่อยู่ในระดับที่เหมาะสมก็จะมีการดูแลโดยการให้คนไข้เนี่ยมีการปรับไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารทั้งกิจกรรมการออกกำลังกายหากมีฮอร์โมนที่ต่ำนะคะก็อาจจะพยายามให้จัดตารางการออกกำลังกายใหม่แล้วก็จะมีในเรื่องของการจัดอาหารเสริมให้เหมาะกับตามปัญหาของคนไข้ซึ่งจะเป็นอาหารเสริมเฉพาะบุคคลค่ะตามผลเลือดที่ตรวจแล้วก็ตามอาการที่คนไข้มีค่ะ
จากปัญหาที่ผมได้ประสบมาแล้วก็ได้คิดไปเองนะครับจากการที่ได้มาพบคุณหมอแล้วก็ได้มาตรวจที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับก็ทำให้ผมได้รู้ถึงปัญหาที่ตัวเองได้พบเจอนะครับว่าเราควรจะไปปรับแก้ไขยังไงคือเราไม่ต้องคิดไปเองครับคือเรามาพบแพทย์แล้วก็มาตรวจให้มันถูกทางดีกว่าครับ
เราต้องพยายามเช็คในเรื่องของสามส่วนใหญ่ๆนะครับในเรื่องของอันที่หนึ่งคือเช็คในเรื่องของส่วนที่มันอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของนักกีฬาคือในเรื่องของหัวใจหัวใจเต้นผิดจังหวะไหมรวมถึง test เรื่องของ วี โอ ทู Max เพื่อดูว่า ประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจของน้องปอตัวนี้เป็นยังไงบ้าง part ที่ สอง ก็คือเป็นในเรื่องของ physical ก็คือเรื่องของปัญหาของเรื่องระบบกล้ามเนื้อ ระบบกระดูกของน้องปอว่ามีการบาดเจ็บอะไรที่รุนแรงไหม ระบบการทำงานของกล้ามเนื้อ ระบบการทำงานของกระดูกมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ณ ยุคปัจจุบันเนี่ยครับมันมีคำว่า holistic medicine คือการดูแลแบบองค์รวมนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากเลย เพราะว่าเวลาเราฝึกซ้อมไปปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยมันยังมีส่วนใดที่มันขาดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาดูแลในส่วนของ part นี้ด้วยนะครับ หลักๆก็คือเป็น สาม part part ของเรื่องของหัวใจ สมรรถภาพร่างกายของนักกีฬา แล้วก็ part ในเรื่องของการดูแลแบบ holistic คือดูเรื่องผลเลือด ดูเรื่องระดับฮอร์โมนนะครับ
ก็วันนี้ของคุณปอนะครับต้องบอกว่าเป็นระดับ elite หรือว่าแนวหน้าประเทศไทยอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนักกีฬาที่วิ่ง trail เนี่ยก็จะเป็นคนที่ base endurance กว้างนะครับแต่ของคุณปอเนี่ยนอกจาก endurance กว้างแล้วเนี่ยยังจะทำให้ power สูงด้วย วันนี้ วี โอ ทู Max เนี่ยขึ้นไป เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะ ถือว่าสูงแบบสูงผมว่าระดับประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้การซ้อม easy run ของคุณปอเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่าช้าเกินไป เราก็จะให้ค่า easy run หรือว่า base ในการซ้อมเนี่ยใหม่นะครับ ควรจะวิ่ง tempo หรือ anaerobic เนี่ยอย่างน้อยๆ สัปดาห์หนึ่งสักครั้งหนึ่งเพื่อทำให้ endurance ในช่วงความเร็วสูงเนี่ยมันทนทานได้นานมากขึ้นทำให้เวลาแข่งหรือว่าอัดๆเนี่ยเราสามารถเคี่ยนได้แล้วก็ไม่หมดแรงกลางทาง ส่วนอย่างอื่นเรื่องของหัวใจหายห่วงไม่มีปัญหา หัวใจก็โตเล็กน้อยตามสไตล์ของนักวิ่ง trail แต่ไม่ได้มีโรคอะไรซ่อนที่เป็นกังวลครับผม
สำหรับเพื่อนๆนักวิ่งหรือนักกีฬาคนไหนนะครับไม่ต้องรอให้เจอปัญหาแบบผมก่อนก็ได้นะครับแบบว่าสามารถเข้ามาตรวจมาเช็คร่างกายเพื่อเพิ่ม performance ของร่างกายหรือว่าอยากทราบถึงปัญหาต่างๆสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันมันหนักเกินไปหรือว่าเบาเกินไปหรือว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อร่างกายเราบ้างแม้กระทั่งเรื่องหัวใจที่แบบบางครั้งเราคิดว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วในลึกๆแล้วอ่ะเราไม่รู้หรอกครับว่าหัวใจเรามีปัญหาไหมก็มาตรวจให้มันถูกทางดีกว่าครับเราจะได้รู้ว่าเราควรจะแก้ไขตรงไหนไปปรับเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนเพื่อให้เราสามารถพัฒนาไปได้ต่อครับ